สวัสดีครับทุกคน ผมอังเกลนีโอ นักตรวจสอบปิงครับ มาดูกันครับ วันนี้ปิงจะขึ้นไหม <laughs> ปิงจะขึ้นหรือเปล่า ปิงจะขึ้นหรือไม่ เราเจอคน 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 ไม่โดนว่ะ แกทำไมต้องเจออีฟวะครับ ไปหาคนอื่นนะครับ เรื่องอะไรกูก็เอาอีฟ เอา ทำไมกูต้องเจออีฟวะ อีอีฟมันแย่งยาก สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่หรือเปล่า โอ้โอ้ลูก้า ลูก้า ลูก้า ลูก้าครับ ลูก้า มาครับ มา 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 มาหาผมหน่อยมา ทำไมไม่กี่ อะไรครับ เอาลูก้าหาย ลูก้าอยู่นู่น ลูก้าอยู่นู่น มาดี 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 ปึ๊บ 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 มาแล้วครับ ผมมาแล้วครับ ลูก้า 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 ปึ๊บ โอ้โห เก็บไปแล้วหนึ่งเครื่องจ้ะ ไม่แปลกใจเท่าไหร่ <laughs> รายงานขนาดนี้ ปิงถือว่าดี มีแต่ค่อยไงครับฝีมือ <laughs> วาร์ปไปเลยดีไหมเนี่ย โอเคครับมา กดผิดค่ะ โอ้โห บอกกามกงนรกมากจ้า คือกูกดผิด เอาเกอหมอแทนอีเวน แม่งเอ้ย เจอผิดคน โอ้ยกบกับกินพริก ทำไมกูกับกบอันอื่นแล้วมันออกมางี้วะ เออนางอีฟถูกทำไร มากินมากิน มาดิมาดิ เอ้า โกกแล้วมา โกกแล้วนะมาดิเลย มาดิมาดิ ย้ำตามไปเลย มีใครอยู่ไหมใครอยู่ข้างในมั่งมาดิมาดิมาดิ เอางักเก้งก่อนเลยงาอีปล่อยมันไป เรื่องตัดลืมไปแล้วว่ามันอยู่ไหนวะ ไปห้องวีเลยจ้าห้องวีลงไปเลย โอ้โหเมื่อกี้บันเทิงมากเกือบไป คือ ค่อยตกกระกิมผิก กระตก ตกเก้งเกียงกลายเป็นตกกีซะงั้น งาอีฟ เจ้าอยู่ไหนงาอีฟ โอ้โห ไหนน้องยูก้า ยูก้าอยู่ไหนยูก้า ยูก้ากลับมานี่ยูก้า ยูก้ากลับมานี่เลยนะ เรียบร้อยครับ สรุปปิงวันนี้ดีครับแกกูเนี่ย ครับเหลอแกค่อยเนี่ยครับเหลอมาก รายงานปิงโดยอังโตนิโอวันนี้ สภาพปิงดีครับ จบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ ไม่มีอะไรเยอะกว่ากบแค่เสียงแล้วก็ไปกบกีแทนอะ <laughs> เด๋อมาก